พี่รอดอยู่ในร้านกันเนี่ย เดินเข้ามาเจอไดโซะนะร้านอยู่ตรงข้ามเลยร้านเนี่ยอร่อยมากไอเดินไอต้องมานะ เข้าสู่ การเดินไปวัด จะมีซุ้มขายแบบเนี้ย อันนี้ขายอีหยังก็ดูดิ อ๋อขายลูกๆขายลูกๆแบบนี้ เดินไป หมดเนินเนี่ยไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ถึง เขาบอกว่าสถานีคิดสื่อเดินได้เขาบอก
กิโลต้องมี คนเฒ่าคนแก่ก็จะมากันเพราะว่ายังปีใหม่อยู่วันที่2คนก็จะมาไหว้หลวงพ่อโตกัน เราก็มาด้วย ไกล วันนี้ไม่มีสงสัยหนาวไม่ยอมออกมา เขียนว่าห้ามให้อาหารกวางแต่มีอาหารขาย <laughs> แล้วก็บอกว่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายรูป ก็เธอถ่ายเข้าไปเขาก็ไม่ให้นี่ไงอาหารกวางเห็นไหม
ถึงวัดแล้วดิ
วัดอยู่ทางนู้นวัดอยู่สี่แยก เดินมาก็ไม่ต้องข้ามถนนแล้วนะ มันก็เป็นทางลงไป เป็นทางลงไปลอดไป ข้ามสะพานไป ข้ามถนนไปตรงนี้ ข้ามอุโมงค์ลงไปกันนะจ๊ะ ไม่ต้องข้ามถนนไงจ๊ะ ข้ามไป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  แล้วก็ถึงแล้ว ข้ามถนนยังเหนื่อยเลยเนี่ยอยากมีบ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบนี้เลย ดีไหม เดินอีกยาวไกลเลยพี่โรบอกไม่ไกล สี่แยกนี้ก็ถึงละ เริ่มจะมีเคบับขายน่าจะมีของขายมีคนให้อาหารกวางเยอะแยะเลยเห็นไหม เห็นไหม คนให้อาหารกวาง ร้านนี้ขายไก่ทอด ไก่ที่นี่อร่อย ใครมาต้องกินนะอันนี้ขายลูกๆเป็นลูกๆอ่ะ เฮ้ย sorry ก็จะถึงละ อีกนิดนึงอีกอึดใจ นี่ขายมันเผานะคะ
คุณป้าคุณลุงคนละหันมา
เนี่ยขายแบบนี้เลยนี่ลูกละ
แล้วข้างในเป็นยังไงวะ
เขาขายเป็นกรัมกรัมละ
200 เยน
200 เยนนะคะไปชั่ง มีป้ายรถเมล์นะเดี๋ยวเรามาขึ้นป้ายรถเมล์กับสถานีรถไฟก็ได้นะ ต้องต่อคิว นี่ก็ขายเป็น ของขาย เห็นไมีของขาย มันเหมือนงานวัดอะแต่เขาตั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าซะเลย นี่ อันนี้ร้านเนื้อทอด อันนี้ร้านเนื้อแน่ๆเลย คนก็จะชอบกินเนื้อเป็นชิ้นๆย่างนี่ไงนี่ไงใช่จริงๆด้วย เนี่ยอิงชอบมากเลยเนื้อ เนี่ย ร้านเนื้อทอดเนี่ย ร้านเนื้อ อันนี้ก็ไม่พ้น ทาโกยากิอีกนะคะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นแหล่งโอ้แต่ที่นี่ให้ปลาหมึก เป็นปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย เขาเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆอีกเขาไม่ได้ให้ขนาดนี้หรอกถ้าเขาให้ขนาดนี้เราก็จะกินนะ ก็จะมีหลายๆอย่าง สมัยก่อนมาเนี่ยถ่ายรูปแทบจะไม่ได้เลยเขาจะไม่ค่อยให้ถ่าย น่ากินเป็นเขาก็ทำไว้ให้เลยแล้วก็ จะบอกว่าหน้าชีสหน้าอะไรต่อหน้าอะไรหน้าบอกไว้อย่างนี้ไปต่อ มีหลายๆร้านเยอะมากเธอไม่ต้องห่วง
เอาไว้นี่ปิ้งย่าง
อันนี้ ปลาหมึกย่างอันนี้ปลาหมึกย่างนะ
เสียบไม้ปิ้ง
เสียบไม้ปิ้งย่าง ตัวใหญ่ๆเลยน่ากิน อันนี้น่ากินมากนี่
ปลาหมึก
ปลาหมึกแบบนี้เลย
ปลาหมึกเป็นตัวตัว
เริ่มจะเป็นราดน้ำซอส แล้วกดลงไปให้มันแบน อันนี้คือ โอ้หนวดก็น่ากินนะ น่ากินมาก ร้านไก่นี่เข้าแถวกันยาวเลยนะ ตรงเมื่อกี้เราไปยืนถ่ายเขาให้ถ่ายได้เพราะเราไม่ได้ซื้อเราก็เลยถ่ายได้ อันนี้แหละยากิโซบะที่เราบอกเมื่อวาน นี่ยากิโซบะนะคะ จริงๆถ้าไม่กินข้าวมาเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆนะแล้วก็มาซื้อเนี่ย
ก็มีของกินเรื่อย
ก็กินไป ก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้มาเราหิวอ่ะเราก็กินซะก่อน
ๆอะไรนะโอเด้ง
ก็ไปเรื่อยๆไป อันนี้เหรอ
โอเด้ง
ไม่ใช่แต่ร้านไก่นี่สิ ร้านเนี่ยเป็นร้านที่มาทุกครั้งก็กินทุกครั้ง คิดถึงลูกชายลูกสาวเลยเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นกล่องกล่องใหญ่ๆเนี่ยไก่ชุบแป้งทอดเนี่ย
แป้งทอด โทริคัตสึ
จะเป็น ให้กินเป็นอย่างเงี้ยกล่องหนึ่งเท่าไหร่นะกี่พันเยนนะ
ผ่านหน้า
เราก็มาถึงแล้วค่ะ ข้ามไปนะคะก็จะเจอแล้วค่ะ ไปแล้ว จะพาไปดูหมาจังเลย เดินหาหมาไม่เจอแล้วหมาไปทางนู้นนะ เป็น อาจจะถ่ายไปให้อิง เขาไม่ต้องรอไฟแดงนะเธอเขาไม่ได้อยู่ๆเขาเดินข้ามกันนะเขามีระเบียบ น้องกวางก็เริ่มมีไปทั่วแล้วเนี่ย กวางกวางกวาง คนก็ให้ของ แล้วก็คนก็หนาแน่นมาก ดูคนเห็นคนไหมเธอ เห็นหัวคนเปล่า ถ้าเรามีความพยายามก็เข้าไป ถ้าไม่มีความพยายามก็ไม่ต้องเข้าไปแค่นั้นเอง เดี๋ยวดูก่อนนะ ไปต่อ คุณก็จะสนุกสนานกับการ ดูของกินเพลินไปกับอะไร
ของเด็กเลย
เดินเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่า มีร้านไอศกรีม ร้านกาแฟ ให้คุณนั่งดื่ม มีที่ให้คุณยืนกิน
ไก่ทอดเยอะมาก
ไก่ทอดเยอะ เดี๋ยวตอนขากลับนะ เราจะมากินไก่ทอดให้ดู ตอนนี้เราก็จะพาคุณเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะหยุดสักพักหนึ่ง อันนี้อะไรวะ นี่น่ากินไหม น่ากินมากก็ได้นะ นี่ สวยจัง เนี่ย นางอยู่กันเป็น หมู่เกาะเลย เยอะมาก เขาคงนึกว่าจะมาอะไรมาให้ไง เขาคิดว่าคนจะให้กินอะไรกินอ่ะ เขาจะเดินมา